เพลงกำลังแก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับมุกมะลิ story นะคะ อันนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็คือคลิปที่ผ่านมามันเละอะค่ะ ก็เลยวันนี้มีผู้ช่วยมารับรองว่าคราวนี้ต้องอร่อยแน่ๆ แต่ตอนนี้คือเหมือนน้ำตาไหลกันทั้งสองคน เพราะว่าปอกหอม โอเค เดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันต่อนะคะ
เนี่ย ดูดิบนี่ค่ะพี่
ทำไปนะ ทำไปแล้วก็ อร่อยจัง
ไม่ปล่อยเลยเพื่อน โอ้ยชีวิตฉัน เขาจ้างมาค่ะ ได้ค่าตัวไหมเนี่ย
น่าสงสาร ได้ค่าตัวเท่าไหร่
ได้น้ำขัง เอาละค่ะน้ำตาไหลแล้วค่ะยาวตอนนี้คุณจะกิน
โอเค
คิดดีๆนะ
ต่อไปนะ
เธอ
ฮะ
เดี๋ยวเธอมันจะเอาหมดเลยจริง
ตอนนี้เราก็กำลังรอเส้นให้เป็นอัลเดนเต้นะคะ
ไม่บอกกันเลย ค่ะ
ฮะอะไรนะ เป็นอัลเดนเต้ยังคะ
มาชิมกันค่ะ
มันต้องเอาเส้นเดียวหรือเปล่า
ชิมสิชิมเอา ไม่เอานะไม่ชิมนะ
มาค่ะจะชิมโอ้โหอัลเดนเต้เลย
ไม่น่านะ
ของเองอัลเดนเต้
ไม่น่านะ
ของอัลเดนเต้เองแข็งโป๊กอย่างเงี้ย
ไม่น่าใช่อาเต้นะคะอันนี้ อย่าเพิ่งชิมหมดแต่ไม่ต้องใส่กลับลงไปนะไปทิ้งเป็นไงหนังกระติก
หนังกระติก
หนังกระติก ต่อค่ะ ยังไม่ถึงเวลา หยอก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  อุ้ยฟาดหน้าใส่ลงไปนะ แล้วมันจะรู้เหรอกินเข้าไปว่า
รู้
กินได้ด้วยเหรอกินเข้าไปได้ด้วยเหรอหิวใช่ไหม
หิว
ดิบก็เอา
ดิบก็เอาเราเป็นอัลเดนเต้นะ
มันเป็นยังไงอะตอนนี้ เป็นไง
มันเป็นดิบอะมันไม่สุกเลย
โอเค มันต้องถูกข้างนอกข้างในดิบอย่างนี้เหรอ
มันต้องกรึบกรึบนิดเดียวแต่นี้มันกรึบทั้งแท่งเลย
เห็นไหมต้มแล้วมันบวมขึ้นเว้ย ตอนแรกมันผอมๆอ่ะ
ก็จะกินอ่ะกินหมดน่ะ ต้มเยอะๆไม่ได้หรอ เห็ดเรามีต้องเยอะ เราต้องต้มให้มันเยอะๆนะ โม ทำอะไร
คุณค่ากับผมของฉันจริง
หนู ในระหว่างที่เรากำลังรอเส้นนะคะ มันเป็น al dente ซึ่งมันยังไม่เป็นสักที เราก็จะมาผัดก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วย
ใส่เนยค่ะ
ไหนอะเนยอะ
แป๊บนึงกำลังตัก
ขอเนย
เราจะใส่เยอะนิดนึงเพราะว่าเราไม่มีเกลือ
เพราะว่าอะไรอะทำไมเราถึงไม่มีเกลือ
มันเพราะว่ามุกไม่มีแต่เกลือ
อ๋อ <laughs> ก็มุกลืมมาไงโมไม่ต้องดุมุกด้วย
เสียงต้องโหวตเลย มีแต่น้ำตาล
ก็มุกมีแต่น้ำตาลอะใส่หูเยอะไปขนาดนี้เหรอเอาแค่นี้เหรอพอเยอะโมระวังมีดมันจะโดนมุกเนี่ย
อ้าวใส่อูเยอะไปไหม ไม่เยอะ มีดแทงโทษโทษ
ต่อไปแล้วก็
มีดจะแทง
ก็จะผัดอันนี้ตะหลิวมุกเหรอไม่จ้ะทำไมสั้นจังมันตัวมุกอะโมมุกก็สูงถือให้หน่อยจ้ะอย่างนี้เหรอต้องจับอะไรไว้ปะไม่ต้องจับจับไม่ให้ไหนนี่เก่งมาก ระหว่างผัดนะคะก็ลุ้นเส้นไปมันไม่ละลายหรอกนะใจเย็นใจเย็นนี่มุกว่าปิดแก๊สเลยมั้งมุกว่ามันเป็น al dente มันเดือดแล้วนะ โอเคแล้วนะอันเนี้ยระหว่างรอในสุดเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ปึ๊บ คลิปก็จะ
อันนี้ก็คือเมื่อกี้กินแล้ว al dente แล้วเราสรุปเราใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะ
9 นาที
11เราใช้9 เหรอ
ก็ตอนทุ่ม 5 นาทีตอนนี้กี่โมงอะเดี๋ยวแป๊บนึง โหตีกันในคลิปเนาะ
เฮ้ย เราเป็นเพื่อนรักกันจริงๆหรือเปล่า
10 นาที
เราใช้ทั้งหมดกี่นาที
เกินแล้วอะบอกไม่ถูก
9 บวก 5 14 นาที
หรอ14จากที่จริงเขาบอก11
เออเราใช้14แต่อันนี้มันคือแบบดู al dente
เอาเดนเต้ สุดๆโอ้
นี่มีความแบบนี่
ยเหมือนมาม่าเลย
จิ๋วเดี๋ยวค่อยตืดนะอ่ะ
ตื้อได้เหรอ
ใส่หอมแล้วปุ๊บใส่เลยค่ะ
ใส่หมดเลยจริงเหรอคะเดี๋ยวเราใจเย็นกันดีกว่า เพราะว่ากระทะนะคะมันทะแยง
เฮ้ยใส่หมดเลยเชื่อมุกดิเดี๋ยวมันก็ฟีบ
หรอเดี๋ยวมันคนไม่ได้นะ
คนได้อ่ะ คนได้
เนี่ยอย่างเงี้ย
ยังไงอ่ะ
พวกอากาศ
มุกคนได้ ตึกตึก
แล้วเพลงมันจะกวนกันด้วยเหรอเนี่ย
เพลงมันกวนอ่ะ
อาลี
มุกไม่มีสมาธิอ่ะ
แล้วผัดจนหอมใสนะคะรู้สึกว่าเนยน้อยไปนะคะเราจะเติมเนย
มุกขอเพิ่ม
เพราะว่าเราไม่มีเกลือเราก็จะใส่เนยนี่แหละเอออ้วนดีใส่ไปวันนี้วันพระนะคะแล้วยังไงทำให้ไม่ได้ใส่เบคอน
เลย
เพราะว่าต้องกินมัน
ต้องใส่เห็ด
เห็ดแชมปิญองนะไม่ธรรมดานะ
สาธุบุญนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปไม่ต้องตวงอะค่ะ
<laughs> นี่มุกบอกพี่ที่ทำงานว่ามุกเอาเพื่อนมาช่วยทุกอย่างจะต้องดี
เอาเรามีพรสวรรค์เราไม่ต้องตวง
เก่งมากมุกภูมิใจในตัวมุกมากสมแล้วเป็นเพื่อนมุก
เราใช้พรสวรรค์ล้วนๆ
ดีดีค่ะทำดี
ใครจะไปรู้ไม่ต้องกินกับเรา
อุ้ย
ตืด
ตืด เดี๋ยวมาอีกเนี่ยมานี่กันปุ๊บปิดดูดิ
ต้องเอาหูจับหู ด้วยอย่างวะ
ไม่ไหวละ
ให้เพื่อนทำก่อน
ไม่ไหวละผัดไปนะคะ ไปนะคะเก่งมากค่ะ
อะไรอ่ะ
โอเค
มันจะช้า
เดี๋ยวแบบเห็ดมันสุกช้านะคะ เพื่อนก็เลยบอกว่า
ไม่มีอะไรเป็นความรู้ที่แท้จริง
อันนี้ไม่มีอะไรเป็นความรู้ที่แท้จริงนะคะ
โอ้ยกระเด็นออกมาข้างนอก
อุ้ย ใส่ขับเข้าไปได้ไหมอุ้ยไม่เอาโควิดเก็บ
เห็ดอะไรคะขอโฆษณา
อันนี้คือเห็ดแชมปิญองเพื่อนบอกแพงมาก
เห็ดแชมปิญอง แพงด้วย
แพงมากเพื่อนซื้อให้นะคะ
เฮ้ยเก็บตังค์ อ้าวใส่ค่ะ
เพื่อนเก็บตังค์เหรอเอาใส่ฉี่แล้วด้านชูฉี่แล้ว
ชูชีล้างเรียบร้อยนะคะ
ล้างเรียบร้อยใส่ค่ะ
นี่
ใส่ไปให้หมด
ใส่ให้หมดอีกแล้วเหรอ
ใส่ไปให้หมด เราเน้นกินเยอะเพราะว่าเราต้องการโปรตีนจากเห็ด
เราใจเย็นก่อนเราใจเย็นก่อน
เอาเหรอเราต้องใจเย็นเหรอ แต่มันจะสุกไม่สม่ำเสมอหรือเปล่า ความจริงเราควรเอาหม้อนั้นอะ
มันจะคนไม่ได้
มาผัดเห็ดกับเนยก่อน
หม้อไหน หม้อไหน
หม้อนั้นอะ
หม้อใหญ่ๆเลย ไม่ทันเราบอก
ไม่ทันหรอ
ใครบอกคิดเอง
มุกบอก คิดเองมุกปั่นเมื่อกี้นี้
เราใส่พวกนี้แล้วก็ใส่เส้นนิดเดียวพอไหมดูแบบตั้งใจกินเห็ดกับหอ้ม
ไม่ได
คือกระทะเต็มแล้วอ่ะตอนเนี้ยยังไม่ได้ใส่อะไรเดี๋ยวใส่ไม่ได้มีที่ใส่นมแล้ว
อะไร
มันไม่มีที่ใส่อย่างอื่นแล้ว เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันไม่มีที่ใส่อะ
อ๋อ มันไม่สุกเดี๋ยวมันโหดเชื่อมุกที่แม่เคยบอกมันจะโหด
เนาะเด็กเชื่อแม่ดี
เออ
เนี่ยเดี๋ยวนมก็หกนะหก
ไม่โหด
เนี่ยใส่นมได้นิดเดียวหมดเลยแชมปิญองหลายบาท
เออยังไงมัน
มันจะ 60 กว่าบาทเลยเนี่ย
โหนี่คิดว่าในภาพอะคิดเป็น200-300แล้วเนี่ย
อันนั้นไม่ใช่เห็ดแล้วมั้ง
เอาเหรอเห็ดมันเราก็ต้องราคาเท่าไหร่
อันนั้นอะไรนะอันนั้นทัฟเฟิลแล้วมั้ง
เอาทัฟเฟิล
เห็ดฟางถุงหนึ่ง20 บาทที่ตลาด
ก็ทำไมไม่เอาเห็ดฟาง
รวยไงซื้อแชมปิญอง
รวยไง
อุ้ยคิดกระโดดกระต่ายมันไม่ค่อยหวานเลยค่ะ
ไม่ค่อยหวานเลยโมเหมือนเราแบบเป็นคนที่เกลียดกันมาทำอาหารด้วยกัน
โมลิคะ
ไม่ต้องนะละครแล้ว
เขาเรียกอะไรนะ วงการบันเทิง
วงการบันเทิงอะเนาะ นี่นะคะ อันนี้เห็ดกับหัวหอมเราก็เริ่มสุกแล้วนี่มันมีน้ำเนยออกมาแล้วต่อไปเรา
น้ำเนย
จะใส่นม
ยังเอาโฆษณาค่ะเราเหมือนเราได้ค่าแต่ไม่ได้
เหมือนเราได้ก็คือฟอลคอนที่เราทำกาแฟหกไปวันนั้นทำฟองนม
ซื้อมาเยอะจัด
ซื้อมาเยอะจัดเราก็เลยจะเอามาใส่ต่อความจริงไม่รู้มันต้องใช้วิปครีมหรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่าเราใช้เนี้ยแหละน่าจะได้เหมือนกัน
ใช้นมก็ได้
เท่าปริมาตรเท่าไหร่คะ
และ อยากจะใส่ก็ใส่
โอ้เพื่อนมุกจริงๆเลยเนี่ยมุกภูมิใจมากเลยเนี่ย
เราใช้พรสวรรค์ที่เราได้ทำกับข้าวมาตลอด
ภูมิใจมากโมเขย่าหัวโมเขย่าขวดนะ
ไม่ได้ขยับ ไม่ขยับค่ะ
มุกว่าแล้ว
กำลังพูดแล้วดิดีเลย พรสวรรค์สั่งสมมาตลอดเวลา 27 ปี
มุกก็ว่าทำไมน้ำมันใสมากเลยโมอายุ27แล้วเหรอ
ปีนี้28แล้วนะ
โมห่างกับโมแค่ปีเดียวเองเหรอ
น่าจะไกลหน้าเธอไกลไกลอ่าอุ้ยมุกมันจริงปะเนี่ย
จริง
มันยังไม ไม่บูดใช่ปะ
ไม่บูดมันหมดอายุเดือน6นู่น
เราใส่ พอประมาณนะคะให้มันสมน้ำสมเนื้อ
พอประมาณโมหมดไปครึ่งขวดละ
ก็คือใช้จิตวิญญาณใส่ลงไป
<laughs> คลิปอะไรครับเนี่ยคลิปอะไรครับเนี่ย
หยอกหยอก อะไร แผนเพื่อความเค็มเพราะเราไม่มีเกลือ
พอและเรื่องเกลือเน้น
เขาบอกให้ใส่ชีสได้ตามอยากเค็มก็ใส่
โมแต่ว่ามุกอยากกินชีสเยอะๆอะ
เราต้องชิมสักนิดนึงดิโม
โอเคก็ได้
ถ้ายังไม่เค็มก็ใส่เข้าไป อยากอ้วนก็ใส่เข้าไป
ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะหิวข้าวแล้วนะ
ใส่เข้าไป
หิวข้าว
แต่ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย
โมยังไม่กินอะไรเลยเหรอ อย่าบอกแม่นะว่าพามาลำบาก โอเค
น่าสงสาร เอาอย่างอ่ะ อันนี้เหมือนต้องแปะลงไปให้มันละลาย
เราไม่ต้องคนใช่ไหม
ใช่
งั้นอันนี้ให้เดือดทีนึงไหม
ก็ได้
ในกระทะมันตรงที่มันหรือเปล่ามันดูไม่
หรือว่าเตานี้มันเบาไปไหม
ไม่มันเท่ากัน
เท่ากัน ไอ้วงกลม
จริงดิไม่มันเท่ากัน
ยกมา
ก็มันมีไฟขึ้นไง
มันเล็กกว่า
เออมันเล็กกว่า
ชัด
ช่างสังเกตจังวะ
แสดงว่าต้องอันนู้นใช่ไหม
ไม่เอามือ
มันมีความร้อนอยู่แค่มือ
มันยาวอ่ะ
มือยาว
มือมันยาวสาวได้สาว
มือมันสั้นเลยก็เลยยืดไปไม่ถึง
อ๋อ เออมือมันสั้นโมตีมุกนะคลิปนี้คือจะยาวกี่นาทีถามจริง
มือมันสั้น
โมตีมุกนะมันทำให้มันเป็นปุ๊บๆได้
ใช่ หรอ แกะไม่ออก
พอละต่อไปเราใส่ชีสปุ๊บ
เดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วใส่ชีสเลยค่ะมาถึงในนี้ให้
ค่ะ เราวางชีสลงไปนะคะแล้วก็
เราต้องคนไหม
ไม่ต้องจ้ะ
แค่นั้นเหรอ
รอให้ละลาย
You sure?
แยะ พรสวรรค์
พรสวรรค์พรสวรรค์มัน <laughs> ไอหลายทีแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปแชร์ให้นางน้อย
กินได้นะ นี้นะคะ
ทั้งหมดที่พูดไป
ก็คือไม่เมื่อกี้ลืมกดดู เมื่อกี้ที่เราก็ใส่ชีสลงไปแล้วนะคะมันก็ต้องมีอย่างนี้แหละวิถียูทูบเบอร์รันวงการ นะมันต้องมีผิดพลาด
อะไรเนี่ย
นะ ตอนนี้เราก็กำลังรอชีสละลายลืมบอกทุกคนไปวันนี้เรามาทำเมนูคาโบนาร่านะคะ
ยังไม่ได้บอกเมนู
สปาเกตตี้คาโบนาร่าเห็ดแชมปิญองแชมปิญองแชมปิญอง
white sauce
white sauce อะไร
แชมปิญองปองปอง
แชมปิญอง white sauce แชมปิญองปองโอเครอชีสละลายเดี๋ยวมาดูอีกที
เฮ้ยเราต้องคิดชื่อเมนูแล้ววะ
เฮ้ยมันสวยเนี่ยโมดู
อะไรมันก็ชีสไง
มันไม่ใช่แค่ชีสธรรมดานะคะ
มันคือฟอง
อ้าวมันคือฟองเหรอมันดูปุดๆนะมันไม่ดูพิเศษเหรอ
ค่ะ มันคือฟอง ไม่เลย
โอ้ย
เหมือนต้มหมูอ่ะ
โมมันคือ white sauce แชมปิญองปองปอง ใส่พริกไทยนะคะใส่สักนิดนึง
ได้ได้ค่ะ
ใส่พริกไทยสักนิดนึง
หอมมากหอม
หอมมาก คนไปเรื่อยๆเพราะว่ามุกอยากกินแบบให้มันงวดๆอ่ะ
เฮ้ยมีครีมชีสใช่ปะใส่มันเกี่ยวกันไหม
ครีม ชีสเหรอ อ่ะ สักหน่อยไหม
หรือว่าทดแทนวิปครีมมัน
นี่นะคะ เมื่อกี้เราก็แอบเติมซีอิ๊วไปนิดนึง ซีอิ๊วญี่ปุ่น เพราะว่ามันไม่เค็ม
บอกเขา
เพราะว่าเราไม่ใส่เกลือ
บอกเขาทำไม ไม่ใช่ไม่ใส่เราไม่มี
แต่ว่า ก็เราลืมอ่ะ แล้วทีนี้เราก็ใส่ชีสไปทั้งหมด6แผ่น ใส่เนยไปทั้งหมด ครึ่งก้อน ครึ่งก้อนก็แบบ น่าจะสัก50 50-60 กรัม
เบาๆ
เกือบ100
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ไม่ขนาดนั้นหรอกมันดู
60 กรัม
เออกระเลิก
ใช่ แล้วก็กินเป็นแบบอ้วนๆเลย ที่มันอนุญาต ตอนนี้ก็กำลังรอให้งวด เนาะ เนาะ ปึ๊บ ต่อไปใส่เองใส่ถือหลิวให้ไหม ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราอยากให้มีความนัวหรือว่าบางคนถ้าเกิดกลัวแบบ มันจะดูไม่สวยอะไรเงี้ย ก็เอามาราดก็ได้นะ คือแบบเหมือนเธอเอาจัดสปาเกตตี้ให้เป็นก้อนๆก่อนอะเราค่อยมาราด งงไหม
ไม่งงจ้ะ
ใส่ไป
ฉลาด
ฉลาดเหรอ
อ่ะแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคุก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  โอ้ยมันน่ากินมากเลยครับเนี่ย ปิดไฟแล้วนะ ไข่แดงลูกก้อน อันนี้แยกเฉพาะไข่แดงมุกแยกเองมุกจะบอกให้
มุกเก่งมาก
มุกเก่งมาก โอเค
แล้วมันทำไมมันติด
ฮะ ก็เราทิ้งไว้นานเลยค่ะ
แล้วเราต้องรีบคนนะคะแต่ดูเหมือนไข่แดงจะไม่ค่อยพอกับ เส้นที่เยอะมากเราก็อย่าคิดมาก
เหลืองทองแล้วเราอย่าคิดมาก
เราก็ได้คน
เราเอาส้อมมาหมุนไหม
หมุนเอียง
หมุนอันนี้หรือว่าใช้อันนี้คนดีกว่า เก่งมาก
ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
จริงเหรอเราชั่วโมงนึงเหรอ
ใช่ค่ะ
กี่โมงแล้วอะ
น่าจะทุ่มครึ่งไหม
โอเค เสร็จแล้วไปดูกันตอนจัดจานค่ะ ก็เดี๋ยวเห็ดค่อยตักใส่เอาเส้นก่อน หมุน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 ใส่จานเอาวางไว้ตรงนี้ค่ะ จัดจาน
เป็นทำหมุนเหมือนจีนเลย
หมุนไหม โม <laughs> อันนี้มันสปาเกตตี้เห็ดแชมปิญองเลยนะคะ นะครับเนี่ย
ลองลองป้องป้อง
แชมปิญองปองปอง
น่ารักน่ารักก่อนเดี๋ยวเรา
น่ารักน่ารัก อ่ะไป
ตักน้ำตัก
ไม่มีตะหลิวเลยมีแต่ อันนี้เขาเรียกว่าตะหลิวเนี่ย
ไม่ใช่ตะหลิวไม่มีทัพพี
ไม่มีทัพพี โอ้สวยมาก ไม่ต้องมีของตกแต่ง
มีไหมมีน้ำหายไปหมดเลยเนาะ
สวยงามมากครับ นี่น้ำอีก
ที่จริงเราซื้อแบบผักชีก็ได้เนาะ มาจิ้มหน่อยนึง
ผักชีน่าจะสวยหอม
จริงเขาต้องใช้อะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไร
พาสลีย์
แต่มันแพง
โอ้โหสวยงาม
ตักไม่ขึ้น
มีความภูมิใจ โมตักให้มุกเยอะๆนะ
ดึงลงไปเลย
สวยอ่ะ